อันนี่จะที่ปายงอคอสองเรื่องไใกล้ๆนี่แหละไม่ต้องอืนไกหอะไรหรอกคือความเกิดกับความดับท่านั้นแหละข้อใหญ่ใจวามนม่มีอะไรกับความเกิดกับความดับแต่หากก่วงขวางมากมดทั้งโลกนี้เป็นไม่เกิดกับดับเท่านั้น พูดง่ายๆของนิดเดียวแต่หา้าก็ควงมันควงกินควงม,ม,ม่วงขวางคำว่าเ,เกิดก่อนหรือดับก่อนดับต้องเ่เคยเกิดแล้วเ,เกิดเลิวมเคยดับหอพิจารณาลองดูว่อาอะไรเกิดก่อนอะไรด,ดับก่อน ทันหากว่ายังเวียนวยแต่เกิดอยู่เกิดกับดับก็เท่ากันราคาเท่ากันต่อเมื่อใดยังไม่สิ้นกิเลสตราบนั้นแหะต้องเกิดความดับเ,เท่ากันแต่โดยส่วนมากคนเรานั้นชอบจะเกิดไม่ชอบดับเห็นอะไรเกิดขึ้นมาใหม่ เข้าใจว่าของใหม่ก็เลยชอบอกชอบใจอย่างเด็กทนี้เกิดขึ้นมาชอบอกชอบใจจูบชมถ้าชนนี่ดีแหละจะเวลาดาบเป็นเร่าโศกเดือดร้อนวุ่นวายความไม่เห็นตามเป็นจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นความเป็จริงแล้ว ถ้าไม่ดับมันก็ไม่เกิดเนียีอะไรจะเกิดมันดับได้ก่อนมันค่อยเกิดเราทุกคนเนี่ยนะที่อยู่นี่เดยกันทั้งนั้นนี่ใครบางทีจะไม่ดับเอาน้่งนี่ทั้งหมดเนี่ยนะพิจารณาทีทวนเนี่ยมันควมดับทั้งหมดนี่พูดกันง่ายว่า ตัวตายนั่นนั้นตัวจะอยู่ยังไงล่ะพิจิตตัวตายทั้งนั้นต้นไม้ภูเขาสรตัสทุกอย่างต้นหญ้าต้นอะไรงหมดที่เกิดขึ้นในเพื่อนวิจาบีแผ่นดินอันนี้ล้วนแต่เป็นของดับทั้งหมด ให้พิจารณาให้ดีถ้าพิจารณาไม่ดีก็เพิอเพลินลุกหล,กลกง,ง,งัวเมาแล้วกับควาเกิดนั่นแหละความอยู่เกิดแล้วมันอยู่เห็นว่ามันอยู่แื่อยินดีกับความอยู่ของของเกิดนะแต่แท้จริงมันเสื่อมเกิดมันก็เสื่อมเลยทุกสิ่งทุกอย่างน ก็เ,เกิดขึ้นมาพบในวันนั้นนะ่ะเวลานั้นนะ่ะขณะนั้นนะ่ะต้องเสื่อมไปในตัวแต่มันเสื่อมทีละน้อยละน้อยถ้าหากพิจารณาเห็นของเสื่อมตัวอย่างนี้เราจะไม่ประมาะทในพิจารณาชมเสื่อมของสิ้นไปของ ทั้งขานร่างกายทั้งตัวของเราและคนอื่นและสิ่งอื่นทั้งหมดในโลกอันนี้เห็นเป็นสภาวะเป็นอยู่อย่างนั้นทั่วทุกตัวตนอย่ไหมประมาทจะมีสติอยู่ทุกเมื่อเราพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตัวของเราในไป พินาความเสื่อมหากไม่เห็นในพิจนาของภายนอกก่อนต้นไม้เอาอย่างต้นไงไน่ายๆอ่ะต้นไม้ลำลุกเนะี่ยะต้นทิกต้นเขือต้นตะกอแอะข้า็ตามเดี๋ยวมันเกิดง่ายใหญ่โตเร็วนะ่ะมันเกิดขึ้นมามันก็เกิดจะหาความเสื่อม ที่ได้มันเกิดมามีใบนี้เดียวแตกออกมาแล้วทีนี้มันเป็นใบออกมาแล้วแล้วใบมันก็ค่อยแก่ขึ้นแก่ขึ้นจนเป็นต้นเป็นลำขึ้นมาแล้วเป็นกิ่งเป็นง่าวออกมามันแก่ไปคำว่าแก่นั้นสมกับคำว่าแก่จริง คือมันแก่ปาญาความตายก็ไม่แก่ปาความดับแก่ปาความชิ้นศูนย์ฉันเรียกว่าแก่ในภาพอีสานเราเรียกแก่นะคือว่าลากไปชักไปลากไปเรียกว่าแก่ลากไปไหนแก่ไปไหนแก่ปหาความตายเหมือนกันลากที่สุดเหมือนกัน เอาต้นอนึ่งเนี้ยเอาต้นไม้เนี่ยเป็นเป็นเป็นตัวอย่างได้ก่อนมัคนคอมเห็นง่ายๆแล้วก็พิจารณาส่วนส่วนลึกเข้าไปอีกในส่วนที่มันถ้าหวังเข้าไปกว่านั้นดีต้นไม้ที่มันมีหลายชนิดต้นไม้ล้มลุกแล้วก็ต้นไม้ยืนต้นอีกแก่เหมือนกันแก่ไปตัวตำดับจนกระทั่งมีแก่มีกระพี้ มีแก่จนกระทั่งมีลูกมีผลแล้วจะมาหาตัวคนเราถ้าหาไม่เห็นตัวของเราก็เห็นตัวคนอื่นไปก่อนเห็นคนแก่คนก็อาคนอื่นไปก่อนเห็นควคมแก่ของคนนั้นอเอาควมแก่ที่มันที่เห็นอยู่ในปุบันนั้นน่ะสาวไปหาแต่เมื่อเด็ก ไปมามยังหนุม่มเม่อข้อธรรมที่แรกตนเสื่อมไปแปรปรวนไปสภาพทำรุดรุดโทมไปแล้วยังคอยมาพิจารณาทั้งตัวของเราถึงยังไงยังไงก็ดีถ้าหากไม่ทำความเพียรภาวนาไม่เหตเด็ดขาดอันนี้พูดถึงเรื่องภาวนา ถ้าไม่เกิดความรู้จากภาวนาแล้วไม่เห็นตามเป็นจริงเลยแระพุทธเจ้าท่านสอนให้เห็นตามเป็นจริงเบื้องต้นยังให้ภาวนาใช่ก่อนให้จิตสงบสช่ก่อนอบรอมให้เป็นสมาธิใช่ก่อนเมื่ออบรอมเป็นสมาธิแล้วมันนั่งคิดเองหรอกมันคิดตัวเองพิจารณาไปเอง มันหักเกิดความสลดสังเวชขึ้นในตัวของเราสลดคืออะไรใจมันหดหูแต่ไม่ใช่ใจเศร้าหมองใจเศร้าหมองกับใจหดหูมันต่างหากใจหดหูนั้นมันสลดสังเวชแต่มันคิดถึงตัวของเราจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วมันฮดหูลงไป เ้าหมอในคิดถึงเรื่องความแก่ความตายล้วเราเข้าโศกเสียใจอะไรอวอนกลัวเราจะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นเลยเรียกว่าเศ้าโศกจิตใจไม่ตั้งอยู่ไม่ตั้งมั่นอยู่ในที่เดียวส่วนนน้นหูนี้จิตใจยิ่งตั้งมั่นลงไปแล้วเกิดความสลด,ดสังเวช ในตัวของตนแล้วเกิดมาได้ของไม่ดีที่จริงเราหลงไหลมานมนานแล้วเข้าใจว่าจะมีอายุยืนเข้าใจว่าจะมีสุขภาพอันดีเข,ข้าใจว่าได้ของดีถ้าหาพิจารณาอย่างนั้นแล้วมาพิจารณาเห็นยังไงแล้วแท้ที่จริงมันตั้งได้ตัวตายได้ของตายทั้งนั้น ได้ของอสุภะปติกูลนั้นได้ของชำรุดสุดส่งนั้นเราบำรุงบำเลยรักษาทุกเมือ่อแต่ว่ามันก็ชำรุดแต่ทุกวันทุกเวลาทุกนาทีมีอะไรยมั่นคงท้าวออยู่ได้แต่เราไม่ได้คิดถึงมันยังค่อยไม่เห็นความจริงของมัน คนกินคนจริง,รงมัาต้องสุดสอบไปทุกวันเขียเนี้ยเกิดคิดอย่างนี้นเราต้องสลดใจว่าตนลืมตนหลงตัวเพิ่งมารู้เดี๋ยวนี้เองเวลาล่วงเลยมานมนานไม่เกิดความรู้คมเข้าใจในตามเป็นจริงของมันเหนนั่นเนีหมว่าการทำสมาธิภาวนา มีอเนกสงมากเห็นชัดตามเป็นจริงถ้าเห็นตามเป็นจริงแล้วจริงทั้งหลายนี้จะแป่ปวนไปก็ตามจะดับสูญสช่นไปประชาตัวของเรานี่แหละเป็นเหตุตัวของเราในเป็นตัวอย่างดับลงไปก็มันเป็นอัาฉริยะมันเป็นอยู่อย่างนั้นใค้ห้ามก็ไม่ได้ใค้บอกก็ไม่ฟังนี่นเกิดขึ้นมามันต้องแป่ปวนอย่างนั้น พระพุทธเจ้าส,สอนใหนาา้เห็นตามเป็นจริงแวพิจารณาตามเป็นจริงเห็นตามเป็นจริงแล้วพิจารณาตามเป็นจริงแล้วก็หมดเรื่องกันเพระพุทธศาสนาสอนแท้จริงสอนของจริง,องส,อสอนตามเป็นจริงมนุษย์คนเราเข้าใจผิดไปไม่เห็นตามเป็นจริงของตัวของ,ของ,ของวงเราเนี่แหละไม่ใช่อื่นไกลอย่าอธิบายให้ฟังกันนี่เลย ความเสื่อมความเสื่อไปเป็นธรรมดามนุษย์สังขารบอกว่าที่เกิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่มันไม่เห็นตามจริงเพราะจิตไม่เป็นสมาธิภาวนาคนที่เป็นสมาธิภาวนาแล้วเห็นชัดตามจริงอย่างนั้นแล้วไม่มีหวั่นไหวมีการพิจารณาคงเกิดของคนดับพิจารณาด้วยการอย่างนี้แหละเอาละ ทำสมาธิภาวนาให้ถึงให้จิตเป็นเอกาตาลมของตัวเองก็เอกาตาจิตเอกาตาลมได้ก่อนอธิบายฟังนั้นมันถึงจะเห็นทั้งที่มันเป็นอยู่แต่ว่าไม่เห็นเพราะเหตุที่ต้นไม่ดีต้นเราปลูกขึ้นที่แรกยังไม่ไม่ทำงามผลมันก็เลยไม่เห็นมันปลูกขึ้นมาแล้ว มันก็ปลูกต้นหญ้าต้นไม้อะเนี่ยปลูกต้นเข่าต้นไหนก็ตามเถอดนี่ปลูกแล้วก็เลยไม่ดายายาลกคุมมัดมันก็หรยไม่ไม่บิดไม่มีผลต้นมืนไม่ขึ้นสัมต้นคือสมาธิไม่แน่นไม่แน่นแฟ้นต้นคือสมาธิไม่ตักไม่ไม่ลงหลักซะก่อน ให้เป็นรักฐานได้ก่อนลกที่มันลกคืออะไรคือสัพพิเลเตังขวงหมดมันคุมอยู่คุมต้นของมันคามแกว่ห้องขัวพันยึดนั่นยึดนี่สารพัดทุกอย่างจะเป็นดึงจะไปชักมันออกจะเป็นดายมันออก มันเท่าไหร่ก็ยังบรทันหมดบางทีดาย,ยาไดายเครื่องคุมมันออกก็ไม่ถึงตัวมันซ้าไม่ถึงต้นยาซ้ำไม่ถึงเครื่องคุมมันซ้แล้วเ้าอยากจะได้แต่ผลจะได้เห็นตาเป็นจริงมันก็เลยไปเห็นสักทีของเหล่านี้แหละมันแยดรอมวันนี้ มันเึ่งไ่เป็นสมาธิภาวนาลองดูเดี๋ยวนี้ก็ได้พอลับตาลงครับกปงนี้มันวิ่งหนุนมันวิ่งไปทั่วทุงแห่งทั้งหดนะวิ่งไปทุ่งไปนาว้วิ่งไปป่าไปเถื่อนวิ่งไปเลือกไปสวนวิ่งไปหาลูกหาหลานวิ่งไปหาบ้านหาเรือนไปหมดมันเลยไม่เป็นสมาธิเราทำสมาธิต้องตั้งใจสิ ะไปอะไรนั่งสมาธิอยู่นี่จะไปทำไมของอันนี้นไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับมันหรอกไม่เกี่ยวข้องกับมันมันก็อยู่นั่นแหละมันจะเป็นอะไรมาไม่เกี่ยวข้องก็ไม่เป็นอะไรใหร้เรกเรานั่งเพราะนาสมาธินี่มันจะไปเป็นประโยชน์อะไรไปยุ่งกับมันเวลนานี่จะทําสมาธิตัดบทมันลงไลยก่อนอย่าไปเกี่ยวข้องกับมันเลย ทำให้เป็นสมาธิได้ก่อนเลิกคิดเลิกนึกสงบลงคงที่ให้เข้าถึงใจความบางกลางความว่างเปล่าความไม่นึกคิดความไม่คิดอะไรไม่ทรงใจอะไรตัวที่เฉยตัวเป็นกลางอันเนีะเข้าถึงตัวนั้นเนี่ย มันก็นง่ายตรงไปนิดเดียวนั่นทีสอนให้เอาไปง่ายเอาตรงนั้นอ่ะให้ทำง่ายตรงนั้นอ่ะถ้าตรงกลางก็นค่ก่อนมันกลางตรงไหนก็นตรงนั้นอ่ะไม่คิดไม่นึกไม่ส่งไม่สายเอาส่งหน้าตรงหลังไม่คิดโน่นคิด,คดนี้ไม่ปรุงไว้แตง่งให้ปรุงไว้แตง่งไว้หยุดทันทีมันจะไปไหนก็เป็นสมาธิ เมื h, ่อเป็นสมาธิแล้วให้อย <pus> ู่สักพักหนึ่งแล้วอยู่นานๆได้เท่าไหร่ก็ดีถ้ามันเป็นบ่อยๆให้มันฉนีชนานมันคิดก็ได้มันไม่คิดก็ได้มันจะคิดก็รู้จักมันคิดอยู่มันไม่คิดก็รู้จักมันไม่คิดเฉยๆอยู่รู้จักไว้เฉยๆบอกบังคับมันได้ นั่นแต่จึงจะเป็นใจของเราเราบังคับไม่ได้เป็นใจของเรานั้นพาเราวิ่งวนวิ่งหน้าวิ่งหลังต,ตะแเลงสะลัดทุกอย่างนั้นไม่เป็นตัวของตนถ้าเราบังคับใจได้แล้วมันก็เป็นตัวของเราสิมันก็เป็นสมาธิคราวนี้เอาละจะคิดยังไงก็เอา จะพิจารณาความเกิดของดาวอาเธอชัดขึ้นมาในที่นั้นความสงบนั้นเป็นธรรมเป็นบทบาทให้เกิดธรรมถ้าไม่สงบแล้วก็ไม่พิจารณาแล้วก็ไม่เป็นธรรมทั้งหมดมันเป็นเรื่องโลกจิตไม่หยุดไม่ยั้งจิตไม่หยุดไม่อย,ย,อยู่มันเป็นเรื่องโลก เราสร้างมานานแล้วและสร้างโลกหมายครบหลายชาติก็คงสร้างมาแล้วถึงเราไม่รู้ก็คงชาติสร้างมาแล้วเหมือนกันพอรู้ได้ในปัจจุบันชาตินี้มันเคยขินมาไม่ยังค่อยไปทางโลกมากกว่าทางธรรมนั่นเรียกว่าเราสร้างมาแล้วในชาตินี้เขาสร้างมามากกว่าในทางธรรมเราสร้างน้อยนิดเดียว คือให้พิจารณาเป็นธรรมคือมันยุดอยู่แล้วก็พิจารณาเป็นธรรมอย่างครบเกิดคนดา่าเนีนแหล่ะมันจะเห็นที่ไหนคนทั้งโลกทั้งบ้านทั้งเมืองมันไม่ได้ทำภาวนาทางที่ไม่เห็นเราเห็นก็ะเพียงแต่สักพูดเฉยๆน่ะ้าไม่ทำสมาธิอย่างนี้อย่างที่ว่านี่แล้วไม่เห็นตามนีจริง ยนั้นยังทำสมาธิฮันวเนี่ยเอาทำนะขึ้นเป็นนรกแล้วมันก็บุญเกิดเนมันก็ขึ้นมาเป็นก้อนเป็นโงอนขึ้นมาแล้วก็แตกพุ่ไปเป็นขึ้นกับน้ำมาเป็นขึ้นเป็นก้อนกับน้ำมาเป็นก้อนเป็นฟองกับน้ำมาเป็นก้อนอั้อ แล้วก็แตกไปสลายไปตามอบบนะแต่เขาเรียกว่าก้อนวันขึ้นว่าเกิดอะไรว่าฟองว่าอะไรต่างๆมันเกิดจากนราแต่น้ำมันอะไเขาขเขาเรียกเรียกต่างๆกออไปอีกใจก็คือน,น้ําอาการที่เป็นขื่นเป็นฟองฝอยเลย หรือว่าเป็นนลอกอะไรต่างๆคือจิตนั่นมันอันเดียวกันอะไรแห่งเรียกสองอย่างเห็นนั้นจริงว่ามันมีอาการแตกต่างท่านจึงเรียกถ้าไม่แตกไม่ต่างท่านไม่เรียกหรอกท่านนี้เราอยากจะรู้ให้เห็นตัวใจใช่ก่อนอยากจะรู้จิตให้เห็นตัวใจไก่อน ของที่มันเฉยๆใช่ตอ,อ,อนนั่นแหละตัวใจให้มันเป็นคลื่นเป็นล,ลอ้อเป็นฟองเป็นก้อนอนะไรต่างๆมเกิดขึ้นมาเกิดมาจากเห็นง่ายอะคันนี้พูดง่ายครันนี้กันเมื่อเราเห็นอาการของจิตแตกต่างแล้วก็ลวปล่อยวางเรื่องนะั้น ไม่ปล่อยมันก็ปล่อยอย่างเดีไม่วมันก็ไว้เรามาายยานันเป็นเรื่องเกิดดับเกิดดับเป็นสิ่งสารพาัดมันเป็นสารพาัดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันเกิดดับมันเปิดน้ำนตาต่างๆนั่นแล้ว็จะไม่ไปยึดหอกแล้วทำไม่ส่งคือจิตไม่ส่งตามมันเข้าหาตัวใจตามแต่หรือหาว่ามันไม่เข้าหาแล้วก็ตัง นอ้องเขามาหาตัวใจให้อยู่นิ่งเฉยอ,อยู่ใก่่ะนี่แหลความสุขของเราที่จะได้รับเกิดจากสมาธิภาวนาถ้าม,มีการสงบม,มีการอยู่นิ่งทำความเปลี่ยนภาวนาไม่มีประโยชน์อะไร เราเอาประโยชน์เพียงแค่นั้นได้ก่อนให้มันชําแน่ชํานาญให้มันอยู่ได้นานครับเท่าไรยิง่งดีให้อยู่นานเราได้ชื่อได้ความสุขนานมันได้คู่หนึ่งขนาะหนึ่งก็เดี่ยวความสุขน้อยยังคู่เป็นนณะการทำอย่างนั้นบ่อยๆเขเนี่ย,ยหัดได้แล้วตนนี้ เดี๋ยวเราหัดจิตได้จะให้อยู่นานเท่าไรก็ได้ถ้ามีเรื่องอะไรกระทบจิตมันจะยุ่งมันจะวุ่นวายแล้วก็เข้ามาหาใจนั้นให้มันะกบอยู่กับใจน,นเราทำอย่างนี้ได้จำนีื่จำนานแล้วก็สามารถที่จะ อยู่ใดในมู่คณะอยู่ในที่ไหนก็อยู่ใดเรามาหัดตรงนี้แหละหัดเพื่อความอยู่รอดของเราเพื่อความอยู่ของเราในประจำวันของเราเพื่ออยู่รอดปลอดภัยของเราถ้าไม่งั้นก็ยุ่งยู่ตลอดเวลา หาความสงบสุขไม่ได้ในชีวิตแต่นี้เลยมีแต่ทุกข์หาสุขไม่ได้เลยความสุกขความสวายอยู่ตรงนั้นแหละราไมต้องพูดถึงเรื่องมรรคผลนิพพานล้วถึงนิพพา,น,านนั่นไม่ทราบว่านิพพานอยู่ตรงไหนเราเอาความทุกขแล้วก็แล,วล้วกันหรอก ชีวิตมันลำบากเลือกเกินทุกข์หน้าเลือกเกินเลืยวเกินมาในโลกคนนี้เราความทุกข์เข้นข้นรู้เลยเท่านั้นกับคอแล้วนอกฝนไม่คว้อยู่างไรแช่างคือทำของทำเลยให้พิดเจรณาความตายดังอธิบายมาแล้ว มาละนังมาละนังพิจารณา่ามาละนังเป็นอารมณ์คือไม่จิตส่งไปภายนอกถ้ามันอยู่เฉพาะอารมณ์อันเดียวถ้ามันอยู่ในคำบริกรรมอันเดียวมาละนังมาละนังอยู่กันนั่นฮะมันออกมันส่งออกไปกับดึกเมื่อเข้ามาอยู่ในอารมณ์อันเดียว จ้นาถึงมาดานังมานังอยู่คำนด t ปิจนาอยู่อันเดียวนั่นแหละคนที่ว่ามาดานังใครเป็นคนว่ามาดานังคำนดเอาผู้ผู้ที่รู้วาผู้ที่ว่ามาดานังคือผู้ที่คำนดเออกมาดานังคำนดเอาผู้นั้นให้ได้พิจนาเรื่องความตาย อันนี้เรียกว่าเอาเอาอย่างใกล้ๆพิจารณาถึงมรณะผู้ว,ว่ามารณะอภิจนาควานใกล้ๆนี่แหละนั่นอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งนั้นมรณะพิจารณาหนังอะไรมันตายกายนี่มันแตกมันตายมันสลายมันดับทูนไปพิจารณาเลยมันตายผมนั่นคือตายขนเล็บันหนังอัไนี่นมันตายพิจารณาเป็นคิดเป็นอันไปโดยลาดับ หรือพิจารณาจะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้มดา้วนังไม่ใช่ว่ามาดานังเฉยๆพี่นาไปพร้อมไปพร้อมกับกลมตายแล้วนะนันตายจะเป็นอะไรมันก็เป็นดินาาน้ำไพลลมใครเป็นคนว่ามาดานัง,นงํำโนดเอาผู้ว่าคราวนี้ตอนนั้นก็วางเจีย อันที่อันรูปนั่นวางเสียยัยงเหลือจะพูว่ามาแล้วนะจิตนั้นยังเหลือจะพูดเดียวลราคะนี่มันจะรวมพูว่าเข้าไปชนิดถนมนเข้าไปไม่มีไม่มีอาการภายนอกเข้าไปอยู่ภายในคนเดียวจิตขนาดนั้นน่ะเรียกว่า มันกลับจากภายนอกแล้วเข้าไปภายในเข้าไปหาภูมิของใจพบของใจนี่ท่านเรียกว่าภาวางคือพบของใจนั่นเองพบของใจยังมีอีกมันยังไปวุ่นวี่วุ่นวายมันยังสงสายอยู่ภายในอีกมากมายเยอะแยะทีเดียวต้องไปชำระกันอีกชำระกันเองเก่าเนี่ยละ ให้ส่งให้พุ่นให้ไหวให้ปรุงให้แจงจนเห็นผู้ที่ปรุงแตงผู้ที่วุ่นไหวแล้วก็จับเอาตัวผู้เห็นนั่นผู้ที่ไปเห็นไปปรุงก็แต่งผู้วุ่นไาวนั่นก็หายไปอีกรวงข้าไปอีกเป็นผวางอีก การเป็นผวางอย่างนี้ทัางนี้นล้นข่อละเอียดเข้าไปหน่อยเนี่ยมันยังปุงุงแต่งอีกอยู่ก็คิดก็คิดรนาอย่างนั้นเหมือนกันจนกระทั่งมันไม่ปุงุงไม่แต่งมันอยู่เฉยรู้เท่ารู้เรื่องของขมเฉยอยู่ตลอดเวลา อันนั้นบบเป็นสิ่งที่ปรารถนาของผู้ภาวนาแต่ไม่สนุกนะแล้วมันไม่สนุกมันปรุงมันแตงไป่สนุกคือคนเรามันเคยชินจะได้อเกิดขึ้นมามันเคยจะปรุงจะแต่งจะคิดจะนึกทันที่ไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งมันไม่ชอบการที่รู้เท่ารู้รอบมันก็ไม่ชอบอีวยก็ตาม มันไม่หลงมันไม่มัวเมามันไม่ชอบใจมันเป็นนิ้ัใสของคนมันเป็นอย่างนั้นแต่ธรรมดาของคนมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละแต่เวลาเป็นอยินจริงจริงจัง,จงมันเป็นอย่างนั้นนะท่านถ้ามันสนิทสนมนเขาไปปรุงแต่งภายในชอบใจจึงว่าให้ละตรงนั้นอีกพิจารณาผู้ปรุงผู้แต่งผู้ คิดนึกนั้นอีกจนมาละถอนมาเมื่อวันนอยู่นิ่งนีความรู้รอบรู้ตัวอยู่สว่างจา้านั่นชอบใจ